ค่ะลำดับแรกนะคะ เวลาคนไข้หรือว่า customer นะคะเข้ามาในร้านยาของเราเองนะคะ ก็ต้องมีการทักทายเป็นลำดับแรกนะคะ ก็เราสามารถทักทายได้ตามปกติเลยนะคะว่า good morning, good afternoon, good evening นะคะ หรือว่า say hi, hello ทำได้หมดเลยนะคะ คือปกติเหมือนการ say hello สวัสดีค่ะ ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถใช้ภาษาทั่วๆไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาที่ทางการแล้วก็เฉพาะนะคะ คนไข้หรือว่า customer เข้ามาในร้านยาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เภสัชกรต้องทำก็คือ แนะนำตัวเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมีการแนะนำตัวเองก่อนว่าเราคือใครนะคะ ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า I am a pharmacist in charge here. I am a pharmacist in charge here. แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราเป็นเภสัชกรที่ประจำอยู่ที่ร้านยาที่แห่งนี้นั่นเอง หลังจากที่เรามีการยืนยันผู้ป่วยแล้ว เราก็ต้องมีการถามผู้ป่วยหรือว่า customer กลับไปว่าเขามีอะไรให้เราช่วยไหม เราก็สามารถพูดได้ว่า How may I help you? How may I help you? หรือเราสามารถใช้ can ได้เช่นเดียวกันค่ะ Can I help you? นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง how หรือว่า can ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน แต่ว่ามีความหมายเดียวกัน ก็คือมีอะไรให้ช่วยไหมคะ นอกจากนี้ก็อาจจะใช้คำว่า What can I do for you? ก็จะดูทักทายดูเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ทางการมากนักนะคะ อีกครั้งนะคะ What can I do for you? นะคะ หรือ How can I do for you? นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราถาม customer ไปแล้วว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมนะคะ โดยทั่วไปคนที่มาในร้านยาก็มักจะมาขอซื้อยาบางชนิด หรือมาบอกอาการเรานะคะว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ขอช่วยจัดยาให้หน่อยนะคะ ทีนี้หาก customer นะคะเข้ามาขอถามซื้อยา เช่น May I get paracetamol please? นะคะ ถ้า customer บอกกับเราว่าเขาต้องการซื้อยาพาราเซตามอลนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องถามกลับไปคืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 มีใครตอบได้บ้างไหม อ้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็เราก็ต้องแค่ยืนยันกลับไปว่า คนที่ถามน่ะเป็นผู้ป่วยจริงหรือเปล่า โดยใช้ประโยคที่ว่าอะไรนะ พอจะตอบกันได้ไหมคะ โอเค ก็คือการยืนยันตัวกับผู้ป่วย Is it for you ใช่ไหมคะ ก็คือยานี้สำหรับคุณหรือเปล่า หรือว่าสามารถที่จะใช้คำพูดว่า Who is this for? Who is this for? นะคะ ยานี้คือสำหรับใคร เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะจ่ายยาได้ถูกใช่ไหมคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ทบทวนอีกครั้งนะคะ อันดับแรก กล่าวทักทายนะคะ Say hi, hello, good morning, good afternoon, good evening ก็แล้วแต่ช่วงเวลาของวัน จากนั้นก็เป็นการถาม customer กลับไปก่อนว่ามีอะไรให้ช่วยไหม How may I help you? How may I help you? หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเราว่าเขาต้องการให้เราช่วยอะไร หากเขามาขอซื้อยา เราก็ถามยืนยันผู้ป่วยกลับไปนะคะว่าเขาเป็นคนที่จะใช้ยาจริงไหม Is this for someone? Is this for who? Or is this for yourself? ง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ในขั้นตอนแรกของการให้รับบริการก็มักจะเป็นอย่างนี้ แต่หากผู้ป่วยนะคะ บอกว่ามีอาการปวดหัวนะคะ มาด้วยการบอกอาการเรา เช่น I have a headache นะคะ ฉันมีอาการปวดหัว Can you help me? Can I get some painkiller? ก็คือมาบอกเราว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหม หรือว่าช่วยจัดยาแก้ปวดให้ฉันหน่อยได้ไหม คำว่า painkiller ในภาษาอังกฤษแปลว่ายาแก้ปวดนะคะ อันนี้เป็น lay language สำหรับประชาชนทั่วไปของชาวต่างชาติที่จะใช้กัน เขาจะไม่บอกเราว่าขอซื้อ เอ็น เอ หน่อย ขอซื้อยากลุ่มนั้นกลุ่มนี้หน่อยนะคะ อันนี้เป็นศัพท์วิชาการใน lay language นะคะคำว่ายาแก้ปวดคือคำว่า painkiller นะคะ painkiller นะคะ เพราะฉะนั้นจำให้แม่นนะคะคำนี้จะได้ใช้บ่อยๆแน่นอนค่ะ ถ้าเขามาบอกด้วยคำว่าขอซื้อยาหน่อยนะคะ ขอซื้อยาแก้ปวดหัวหน่อย อย่างเมื่อสักครู่นี้ May I get some painkiller? สิ่งที่เภสัชกรจะต้องทำลำดับต่อไปคืออะไรคะอ่าก็คือการซักประวัติเพื่อสอบถามอาการเบื้องต้นก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเราจะพูดยังไงดีล่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีใครตอบได้บ้างไหมเอ่ย ก็เหมือนการพูดกับผู้ป่วยที่เป็นคนไทยเลยค่ะ ก็คือเราก็ต้องการให้เขาอธิบายอาการใช่ไหมคะ นอกจากอาการปวดหัวที่มีแล้วเนี่ย มันมีอาการอย่างอื่นอีกบ้างไหม เราจะใช้ประโยคว่าอะไรดีคะ What are your symptoms? ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลย What are your symptoms? คำว่า symptoms คือคำว่าอาการนะคะ What are your symptoms? เพื่อที่จะให้ customer อธิบายอาการกับเรานั่นเองนะคะ เมื่อ customer บอกเราแล้วว่าอาการคืออะไรนะคะคำถามต่อไปนะคะที่เราจะใช้ก็คือ นอกจากอาการปวดหัวแล้ว มันมีอาการอย่างอื่นอีกบ้างไหม เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ Can you describe more about your symptoms, please? ก็คือการที่บอกผู้ป่วยว่าช่วยอธิบายอาการที่เป็นอยู่นี้เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะนะคะ ก็คือให้อธิบายมากขึ้นนั่นเอง หากผู้ป่วยหรือว่า customer นะคะอธิบายมากขึ้นแล้ว แต่เรายังอยากจะให้เขาพูดมากขึ้นอีกนะคะ ก็สามารถที่จะพูดกับเขาไปได้ว่า Any more symptoms do you have? Any more symptoms do you have? นอกจากอาการพวกนี้แล้วยังมีอาการอย่างอื่นอีกบ้างไหมที่เขามีอยู่นะคะ ก็คือนี่เป็นการซักประวัติเบื้องต้นเพื่อสอบถามอาการกับผู้ป่วยนั่นเอง